เกร็ดข่าว GoNoGuide วันที่ 20 พฤศจิกายน หัวข้อนี้ก็คือการมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่ง ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ทั้งมาแชร์ทั้งมาตอบคำถาม หรือแม้กระทั่งบางคนตั้งคำถาม แล้วมีคนมาช่วยตอบก็ตามเนี่ยคือมีหมดเลย เพื่อนๆกลุ่มนี้น่ารักมาก เพราะว่ามีอะไรก็จะชอบมารีวิว มีรีวิวให้คนอื่นได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าตัวเองก็ได้ความรู้จากหลายๆอย่างจากที่มีเพื่อนๆมารีวิวไปด้วยเช่นเดียวกัน คือเป็นประโยชน์มากเลย แล้วเราก็เสียดายว่าคนภายนอกเนี่ยก็ควรจะได้รับรู้เช่นเดียวกัน เราเลยจะมาเผยแพร่ให้ฟังนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาแชร์กันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือจะมีหลายข่าวในวิดีโอเดียวกันนะครับ ขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว งั้นขอเริ่มเลย เริ่มอันแรกก็อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีนิดนึง ขอปรึกษาค่ะ มี plan จดทะเบียนสมรสที่ตุรกี รายละเอียดพอทราบบ้างไหมคะ แต่อยากให้เพิ่มเติมว่าการขอวีซ่า non ทั้งหลายเนี่ย คือถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วจะพากลับมาเป็นในฐานะครอบครัวก็ต้องเป็น non O นะครับ non O family แฟนต้องมีเอกสารอะไรบ้าง ก็คือสรุปว่าเขาอยากจะไปจดทะเบียนในประเทศที่3ก็คือตุรกี แล้วก็จะขอวีซ่าเพื่อให้แฟนเข้ามาไทยด้วยกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเหตุจำเป็นประเทศไทยยังไม่เปิดเขาก็ยังอาจจะอนุโลมเพราะว่าคนทำงานเขาก็อาจจะน้อย แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าประเทศไทยเหมือนคือเปิดแล้วต่อให้เรายังติดเงิน500,000ติดเกณฑ์เงิน500,000อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็คือเปิดแล้วไง คือเราก็อาจจะทำตรงนั้นได้ลำบากนิดนึงคือสรุปว่าการ plan จดทะเบียนสมรสที่ตุรกีเนี่ยอาจจะลำบากขึ้นนะไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะแต่เขาไม่แนะนำเอามาดูคอมเมนต์ที่คนอื่นตอบนะครับ ก็คือเขาก็แชร์เกี่ยวกับที่สถานทูตตอบมานะหากไม่ได้มีถิ่นพำนักในตุรกีไม่แนะนำคือใช้คำว่าไม่แนะนำนะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ไม่แนะนำให้จดทะเบียนผ่านประเทศที่3ครับตอนนี้ทางการไทยเริ่มผ่อนคลายนี่ไง ผ่อนคลายมาตรการต่างๆบ้างแล้วแนะนำให้รอให้สามารถเดินทางเข้าไทยแบบท่องเที่ยวได้และจดทะเบียนที่ไทยจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมากกว่าครับ มันก็จริงในแง่ที่ว่าการจดทะเบียนสมรสในต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีปัญหาในบางอย่าง ซึ่งถ้าเกิดทางประเทศไทยยังปิดไม่ให้ใครเข้าเลยขอวีซ่าอะไรก็ไม่ได้เนี่ย อันนั้นก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าเราจำเป็นต้องรอซะแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะไปเจอในประเทศที่3อย่างเช่นตุรกีหรือดูไบหรืออื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเชิงว่าไปเจอหน้ากันให้หายคิดถึงเฉยๆอาจจะดีกว่า แล้วก็มีคนบอกอีกว่าเห็นมีคนที่จะไปจดทางสถานทูตตอบกลับว่าไม่รับจดนะคะถ้าไม่ได้มีถิ่นพำนักในตุรกี ครับตอนนี้ก็เลยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรอขอวีซ่าให้แฟนขอวีซ่าท่องเที่ยว TR ซะแล้วแหละ ถ้าเกิดเงิน 500,000 ยังไม่ถึงก็คงต้องรอให้เขาผ่อนคลายก่อน คือ 500,000 ที่ว่าเนี่ยคือหมายถึง 500,000 ต่อเนื่อง6เดือนนะตั้งแต่เดือนที่1เลยตอนนี้เริ่มมีบางประเทศเขาเริ่มเอากฎเงิน 500,000 ติดกัน6เดือนออกไปบ้างแล้วนะเราต้องรอก่อนต่อมาครับข่าวดีสำหรับคนที่ขอ COE ไม่เป็นเนี่ยนะ จริงๆตอนนี้คือเขาให้ขอผ่านเว็บไซต์กลางคือ COE Thailand mfa.go.th ซึ่งเป็นของกระทรวงต่างประเทศ แต่ว่าขั้นตอนก็สำหรับคนที่บางคนก็อาจจะทำไม่เป็น ซึ่งคนนี้ที่มาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเราลงทะเบียนขอ COE ทางเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วก็มึนงง แถมลงข้อมูลผิดอีกต่างหาก ทั้งเปลี่ยน flight บิน2รอบ รวมทั้งหมด300ยูโรหมายถึงค่าเปลี่ยน flight เนี่ยนะ และพยายามแก้ข้อมูลแต่ทำไม่ได้เลย เลยทั้งพยายามทั้งโทรและส่งข้อความ ที่บอกว่าข่าวดีก็คือคนทำไม่เป็นก็ให้ลองพยายามโทรหรือส่งข้อความอาจจะเป็นทาง Facebook หรือทางอีเมลให้สถานทูตนะ โชคดีมากมีเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตท่านหนึ่งเขาโทรกลับมาและช่วยบอกวิธีการทุกอย่างอันนี้ดีงามมาก กว่าจะได้กลับไทยในยุคโควิดเหงื่อตก ก็มีคนมาถามในนี้ว่าแล้วนอกจาก COE เนี่ยคือใบอนุญาตเข้าประเทศต้องมีเอกสารอะไรอีกไหมคะ ก็นอกจาก COE แล้วนะครับ วันขึ้นเครื่องบินนะ วันขึ้นเครื่องบินเราต้องโชว์เอกสารให้เจ้าหน้าที่สายการบินเขาดูก็คือ COE ที่เราทำทางเว็บไซต์มานั่นแหละ เสร็จแล้วก็มีใบตรวจหมอ Fit to Fly 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องออก แล้วก็มีใบรับรองจากสายการบินว่ากักตัวฟรี อันนี้คือกรณีคนที่จองสายการบินเพื่อกักตัวฟรีนะ ตามข่าวที่เราเคยพูดไป ส่วนคนที่กักตัวเองก็คือใบจองโรงแรม คือจ่ายค่ากักตัวเองอะใบจองโรงแรม Alternative State Quarantine ที่จ่ายกับโรงแรมไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือแบบฟอร์มต8นะครับ ซึ่งดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของสถานทูต ต่อมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินลุฟฮันซ่า ตอนนี้โควต้ากักตัวฟรีตอนกลับประเทศไทย พฤศจิกายนและธันวาคมเต็มหมดแล้วค่ะ โอ้จะไม่เต็มได้ยังไง แค่อาทิตย์ละ60คนเท่านั้นเอง เดือนหนึ่งก็คือพฤศจิกายนก็ไม่เต็มเดือนด้วยซ้ำนะ แค่ครึ่งเดือนเอง รวมๆแล้วก็ได้แค่ไม่ถึง400คนเองอ่ะ จะไม่เต็มได้ยังไง แต่จะชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงต้องลองถามสายการบินดูอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครกลับโดยลุฟฮันซ่าหลังเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะต้องรีบนิดนึง ว่ามันจะเต็มแล้วหรือยัง ต้องรอประกาศจากกระทรวงต่างประเทศอีกครั้งว่าจะมีนโยบายอะไรหรือเปล่า หรือต้องรอสิ้นเดือนนี้ ทีมเยอรมันค่ะ ก็จากข่าวที่อ๊อฟพูดไปวันก่อน ตอนนี้ฝรั่งเศสก็เริ่มมีของตัวเองแล้วนะครับ ที่จะกลับกับการบินไทยแล้วก็ได้กักตัวฟรีนะ แต่ว่าเที่ยวบินก็แค่เดือนละ2เที่ยวบินเองอ่ะคือพฤศจิกามี1แล้วก็ธันวากับมกรามีอย่างละ2นะครับ ลองดูใน Facebook ของสถานทูตที่ปารีสฝรั่งเศสก็ได้ข่าวต่อมาเราก็ยังอยู่กับฝรั่งเศสอยู่ ก็คือช่วงนี้ล็อกดาวน์ทาง mairie จะยอมให้ไปขอใบรับรองจากเจ้าบ้านไหมคะ ทีมฝรั่งเศส mairie ก็คือไม่ใช่ชื่อคนแต่เป็นชื่อศาลาว่าการเมืองที่คนเชิญของฝรั่งเศสจะต้องไปทำใบรับรองกันให้ที่พัก แล้วก็ส่งมาให้เราทางไปรษณีย์นะครับอันนี้คือยังเปิดอยู่ยังขอได้อยู่ไม่มีปัญหา ไม่งั้นก็ขอวีซ่าไม่ได้ก็แย่สิใช่ไหมยังไงคนเยี่ยมเยียนก็ต้องใช้อ่ะก็มีคนมาตอบว่าน่าจะได้นะคะ แฟนเพิ่งไปขอมารอประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ อ๋อใช้เวลาทำอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มีคนมา confirm อีก ลาแมรี่กับสถานที่ราชการอื่นไม่ปิดค่ะทำงานปกติเพราะฉะนั้นขอได้ค่ะต่อมาอันนี้มาที่ตุรกี รบกวนสอบถามถ้าไปตรวจโควิดกับ Fit to Fly พร้อมกันในวันเดียวกันที่สนามบินอิสตันบูลตุรกีแบบไปถึงตั้งแต่ 7 โมงหรือ 8 โมงแล้วก็ขึ้นเครื่องคือกะจะเอาวันเดียวกันเลยอ่ะไปตรวจตอนเช้าขึ้นเครื่องตอนหัวค่ำตอน 19.30 น.คือทุ่มครึ่งเนี่ยจะทันไหมคะ กะจะได้ภายในวันเดียวเลยนะครับออฟเคยออกข่าวไปว่าสนามบินอิสตันบูลตุรกีเนี่ยจริงๆเป็นที่แรกเลยนะว่าเขาสามารถตรวจโควิดและ Fit to Fly ในสนามบินได้เลยคือต้องผ่านตม.ออกไปก่อนนะไม่ได้อยู่ตอนต่อเครื่องนะ แล้วก็แต่ไม่ใช่ได้ทันทีนะก็ต้องรอเวลาสักนิดนึง เขาก็คงได้ข่าวจากออฟไปใช่ไหมแล้วก็เขาก็ไปเจอแฟนที่ประเทศที่3คือตุรกี ก็แนะนำว่าช่วงนี้คงจะได้แต่ไปเจอกันให้หายคิดถึงอย่างเดียวนะครับเรื่องของการจดทะเบียนและพาแฟนกลับเข้าไทยเนี่ยคงยังไม่ได้ในช่วงนี้มีคนมาตอบแล้วทันอยู่จ้ามีคนตอบส่วนตัวแล้วว่าโควิดใช้เวลา5ชั่วโมงต่อด้วย Fit to Fly ประมาณ10นาที Fit to Fly แทบไม่ได้ตรวจอะไรเลยก็เร็วอยู่แล้วก็แนะนำนิดนึงออฟเชื่อว่าเพื่อนๆมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าตอบในที่สาธารณะจะดีกว่าเพราะคนอื่นเขาจะได้รู้กันด้วยนะครับมาตอบส่วนตัวเนี่ยก็รู้อยู่แค่คนเดียวก็ นะเราก็ต้องตามตอบกันอีกเรื่อยๆอ่ะใช่ไหม ออฟจะได้มาเผยแพร่ให้คนจำนวนมากรู้อีกยิ่งมีประโยชน์กว่าเดิมอีกนะ มีคนถามตัวเองจะไปเจอแฟนหรือ plan ไปแต่งงานกันคะซึ่งตอนนี้จดทะเบียนสมรสก็ไม่ควรแล้วนะเพราะว่าสถานทูตไทยเขาก็จะบอกว่าให้มาขอวีซ่าเข้าไทยดีกว่าอะไรเงี้ย คนเจ้าของกระทู้บอกว่าเจอแฟนจ้าเรานัดเจอที่ตุรกีเพราะง่ายที่สุดตอนนี้55ใช่ครับเพราะว่าตุรกีฟรีวีซ่า30วันแถมยังมีที่เที่ยวมากมายแล้วก็ยังมีรีวิวของ GoNoGuide ซีซั่น3อีกต่างหากซึ่งเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยแต่มีอีกที่หนึ่งแล้วนะมีคนมาโพสต์ในคอมเมนต์ของเราว่าเขาไปเจอกันกับแฟนที่แอฟริกาใต้แล้วนะ ก็เป็นอีกมุกหนึ่งนะที่เพื่อนๆสามารถสับรางได้เพราะว่าแอฟริกาใต้เองก็ฟรีวีซ่า30วันสำหรับคนไทย แล้วก็ยังมีมุกอื่นอีกนะอย่างเช่นใครชอบไปอเมริกาใต้นะออฟก็เพิ่งพูดไปก็มีชิลีใช่ไหมเปรูแล้วก็ปานามาคนไทยฟรีวีซ่าหมดเลยก็สามารถไปต่อเนื่องกันได้เพราะว่า3ประเทศนี้อยู่อเมริกาใต้เหมือนกันฉะนั้นถ้าใครแฟนเป็นคนอเมริกันเนี่ยก็ทวีปเดียวกับเขาอยู่แล้วใช่ไหมแต่อยู่เป็นอเมริกาใต้เนี่ยก็ไปเจอกันตรงนั้นก็ยังได้อีกโอ้โหเราก็มีทางเลือกอยู่เหมือนกันนะในยามที่ประเทศไทยยังปิดกั้นต่อให้ประเทศไทยไม่ปิดกั้นเนี่ยนะตอนนี้คือเทรนด์ใหม่เราไปเจอกันในประเทศที่3ก็ได้เพราะว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับรอเขามาอย่างเดียวเนี่ย ก็ยังไงก็เจอกันแต่ในประเทศไทยซึ่งเราก็เป็นคนไทยเราก็เที่ยวไทยกันอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นเราก็เปิดหูเปิดตาไปเจอกันประเทศที่3บ้างก็ดีโดยเฉพาะประเทศที่พวกเราไม่ต้องขอวีซ่า ซึ่ง GoNoGuide ฟังแล้วยังอิจฉาเลยเพราะเราก็ยังอยากไปบ้างถ้าไม่กักตัวเราก็สักวันหนึ่งก็จะไปเที่ยวประเทศพวกนี้เหมือนกัน มีคนมาถามอีกกลับไทยวันไหนคะอยากให้ช่วยรีวิวขั้นตอนการกลับไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวมารีวิวต่อนะคะวันที่17เขากลับ ถ้าวันที่พูดก็กลับแล้วดีเนาะ ไม่รู้รีวิวหรือยัง จริงๆดู GoNoGuide ซีซั่น3ของเราก็ด้วยก็ได้นะครับถ้าอยากดูเป็นวิดีโอนะ ในช่อง YouTube ของเราพิมพ์ไปเลยว่าซีซั่น3หรือว่าตุรกีหรืออะไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ตอนผ่านตม.ที่ตุรกีบอกว่ายังไงบ้างเหรอคะพอดีมี plan จะไปเจอประเทศที่3ด้วยเหมือนกันค่ะนี่มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็แนะนำว่าไปเจอกันเฉยๆก็โอเคนะ ถ้าไปจดทะเบียนด้วยมันจะไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกเพราะมันจะมีแต่วุ่นวายกับการจดทะเบียนกับการขอวีซ่า ตม.ตุรกีไม่ถามอะไรเลยค่ะไม่ขอดูอะไรเลยด้วยใช่ใช่เขาไม่เคยดูอะไรเลยนะเขาใจดีมากฉะนั้นไม่ต้องกลัวตม.ตุรกีเลยมีแต่ที่ไทยนั่นแหละที่ทั้งถามทั้งขอดู555ของไทยที่ถามและขอดูเนี่ยคงเป็นสายการบิน โดยเฉพาะกาตาร์เคี่ยวมาก แล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับมาตอบนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่โดฮาต่อเครื่องกลับไทยจะบอกว่ามาตรวจที่สนามบินทั้งโควิด test และ Fit to Fly ทันอยู่หมายถึงว่าที่เขาหัวข้อที่เขาไปถามที่เขาถามว่าจะทำที่อิสตันบูลทั้งคู่เลยเนี่ยทันไหมทำตอนเช้ากลับตอนหัวค่ำทันอยู่นะคะก็คือได้ test มาแล้ว เวลาเหลือด้วย555เดี๋ยวจะเขียนรีวิวให้นะคะ นี่ครับมาฝึกรีวิวกันในกลุ่มได้เลย จากประเทศที่3เราก็มาที่เนเธอร์แลนด์กันนิดนึงนะครับก็มีคนที่วีซ่าผ่านแล้วก็ตอนขึ้นเครื่องบินไปเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มาแชร์เพราะว่าคืออย่างนี้เนเธอร์แลนด์เนี่ยตอนช่วงที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ยสำหรับคู่รักนะเขาก็บอกว่าต้องมีเอกสารเขาเรียกอะไรที่เขาให้กรอกอ่ะใช่ไหมแล้วมีเอกสารอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเคี่ยวไหมหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเห็นแล้วใจหายกับสายการบินคนน้อยมากๆนอนมาเลยค่ะคือว่างเลยอ่ะแทบไม่มีคนเลย แต่อย่านอนกลับแล้วกัน ตม.ที่นี่ยังหล่อเหมือนเดิมส่วนเอกสารมีเพิ่มเติมแค่ Health Screen Form ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแจกให้ตอนเช็คอินสามารถกรอกบนเครื่องได้ค่ะทีนี้มาลุ้นกันต่อตอนกลับไทยกันก็สรุปว่าตม.เนเธอร์แลนด์ไม่เคี่ยวนะถ้าเคี่ยวเขาคงบอกแล้วแหละ ก็มีคนมาตอบว่าอย่าลืมรีวิวขั้นตอนตอนกลับไทยนะ เป็นคนหนึ่งที่พลาดโอกาสไปที่ตอนที่เนเธอร์แลนด์เปิดกลับมาให้ขอวีซ่าใหม่ๆแล้วเขาก็ตัดสินใจไม่ไปนะครับ โอเคก็คือรีวิวของทุกคนที่ทั้งตอนไปตอนกลับหรือตอนไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับมารีวิวกันได้เลย มีคนถามอีกไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดใช่ไหมคะตม.ถามเยอะไหมคะจะเดินทางวันที่19นี้ ไม่ใช้ค่ะ Fit to Fly ก็ไม่ถามตม.ถามเยอะค่ะเพราะว่าไม่มีคนเลย <laughs> เลยมีเวลาซักเราตอนมาแค่5คนเอง <laughs> คือว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือในแถวมี5คนเองถามว่าคบแฟนนานหรือยังแฟนมารับไหมมาคนเดียวเหรอจะไปไหนต่อก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดพูดอังกฤษไม่ค่อยเป็นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับคือเขาก็ฟังดูแล้วเขาก็รู้แหละใช่ไหมก็คือเอาเป็นว่าทำใจกล้าๆไว้เขาแค่ถามเป็นพิธีไปงั้นแหละคือเราให้เตรียมเอกสารไว้ก่อนนะครับเอกสารของแฟนที่เขาส่งมาให้เราตอนขอวีซ่าให้ถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็ถือไปด้วยตอนที่จะผ่านตม.คือพูดอะไรไม่เป็นก็ยื่นเอกสารเลยอันนี้ไงเอกสารของแฟน จริงๆแล้วมีคนมายินดีเยอะนะครับแต่ว่าออฟอ่านหมดไม่ได้ไงหัวข้อนี้ก็พูดแบบสรุปนะเนี่ยเที่ยวให้สนุกนะคะเดี๋ยวตามไปค่ะอะไรประมาณนี้ กำลังจะบินเหมือนกันค่ะกลับไทยเมื่อไหร่คะกำหนดกลับ10 กุมภาค่ะ แสดงว่าไป90วัน กลับเดือนเดียวกันเลยค่ะแต่อันนี้15 ถ้าเลื่อนตั๋วมาเจอวันเดียวกันได้นี่คงมีคนอยากกลับด้วยกันแล้วเนี่ยมีหลายคนตั้งอยู่เหมือนกันนะว่าใครกลับวันไหนบ้างเผื่อจะได้มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ยังมีถามอีกอยู่เมืองอะไรคะโอ้อยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอกลับพร้อมกัน <laughs> ต่อมาเราก็เนเธอร์แลนด์ก็มาที่เดนมาร์ก ขอแชร์ประสบการณ์การเดินทางมาเดนมาร์กนะคะเพิ่งมาถึงเมื่อวานจะบอกกับทุกคนว่าที่จะมาเดนมาร์กหรือแม้กระทั่งมาต่อเครื่องเนี่ยตอนนี้เดนมาร์กให้เข้าประเทศเฉพาะคนที่มีกรีนการ์ดและวีซ่าเยี่ยมเยือนสามี คือเยี่ยมเยือนแฟนด้วยก็ได้นะของเราที่ช่วยคนอื่นอยู่ก็ยังมีคนไปเยี่ยมเยียนแฟนเฉยๆก็ได้นะได้วีซ่าท่องเที่ยวยังเข้าไม่ได้นะคะช่วงนี้ อันนี้คือยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าประกาศที่เขาเคยบอกว่าให้เฉพาะคู่รักเนี่ยตอนนี้เขาเอาออกไปท่องเที่ยวก็เลยยังไม่ชัวร์ว่าตกลงได้หรือไม่ได้ต้องถามสถานทูตอีกทีนึง แต่คงไม่มีใครไปเที่ยวหรอกมั้งช่วงนี้ แต่ถ้าเยี่ยมแฟนตอนนี้เขาจะขอเอกสารเซ็นรับรองจากแฟนด้วยซึ่งต้องให้แฟนโทรถามตม.เดนมาร์กดูนะคะซึ่งออฟก็เดาว่าเป็นเอกสารอันเดียวกับที่เราขอวีซ่านั่นแหละใช่ไหมใบ VU2 อะไรอย่างเงี้ยนะที่แฟนเขากรอกมาถึงแม้จะกรอกทางออนไลน์ก็อาจจะให้เขาปริ้นแล้วก็ถือไปด้วยหรือยังไงหรือว่าจดหมายเชิญหรือว่ารูปถ่ายคือจริงๆเราก็แนะนำอยู่แล้วไม่ว่าจะช่วงโควิดหรือช่วงไหนก็คือให้ตอนผ่านตม.ให้เตรียมเอกสารแฟนไปด้วย นะครับถ้าพูดไม่เป็นก็ยื่นให้เขาดูเลยแล้วแฟนเองก็มา standby ที่สนามบินรออยู่แล้วใช่ไหมก็นี่เลยมีปัญหาอะไรโทรคุยกับแฟนเลยครับไม่ต้องกลัวเตรียมเอกสารของแฟนไปด้วยแล้วก็ให้แฟนมา standby นะครับมีอะไรให้โทรคุยกับแฟน แต่ไอ้เจ้าที่มีปัญหานิดนึงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายการบินตั้งแต่ตอนเราขึ้นเครื่องที่ประเทศไทยคือไปถึงที่นั่นน่ะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเจ้าบ้านเขามารอเราอยู่แต่ว่าไอ้สายการบินเนี่ยแหละ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินเจ้าหน้าที่จะขอดูเอกสารหลายอย่างเช่นตั๋วไปกลับประกันการเดินทางซึ่งเราก็มีอยู่แล้วนะทุกอย่างใช่ไหมหน้าพาสปอร์ตแต่ว่าคนที่มีปัญหาอาจจะเป็นคนที่ซื้อตั๋วขาไปเฉยๆ ซึ่งสายการบินบางอันบางเจ้าเขาจะเคี่ยวแบบว่าถ้าเห็นมีแต่ตั๋วขาไปก็คือเขาอาจจะถามว่าแล้วไม่มีตั๋วขากลับเหรออะไรอย่างนี้เราก็ต้องใช้วิชาเอาตัวรอดเอานะครับ แล้วก็หน้าพาสปอร์ตของแฟนก็คือถ้าเราเตรียมไปหมดอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา แล้วก็เอกสารที่มีรหัสเชิญเดนมาร์กเขามีอยู่แล้วเป็นรหัสเชิญนะ ออนไลน์อะรหัสเชิญออนไลน์เบอร์โทรและที่อยู่ด้วยก็ดีนะของแฟนนะเช่นกันเมื่อถึงตม.เดนมาร์กเราก็ใช้เอกสารชุดเดียวกันนี่แหละยื่นให้ตม.ดูเจ้าหน้าที่ไม่ถามอะไรมากถามแค่ว่ามากี่วันมีใบตรวจโควิดไหมเราก็เตรียมไปพร้อมแต่เดนมาร์กนี่มีคนมาบอกเรานะว่าไม่ได้ใช้ใบตรวจโควิดแต่ถ้าจะตรวจเผื่อไว้ก่อนก็ดีก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ใช้นะคือไม่ได้ฟันธงนะอย่าเพิ่งเชื่อนะ <laughs> คือให้ทางแฟนเขาเช็คกับตม.ก็ได้แต่ว่ามีหลายคนเขามาบอกว่าไม่ได้ใช้นะครับ คือที่เพื่อนๆมาแชร์เนี่ยไม่ได้บอกว่าผิดหรืออะไรนะก็คือเหมือนกับว่าเราก็เสริมเพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยฟังแล้วโอเค เหมือนขยายความให้หรืออะไรเงี้ยนะเราก็ได้ความรู้จากช่อง GoNoGuide และ GoNoGuide แฟนฝรั่งนี่แหละที่มีเพื่อนๆมาแชร์ถึงได้ผ่านไปได้ด้วยดีขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับมาจบที่รีวิวการขอใบ COE ยาวหน่อยนะคะ COE คือ Certificate of Entry คือใบอนุญาตเข้าประเทศไทยซึ่งทั้งคนไทยและคนต่างชาติถ้าจะเข้าประเทศไทยในช่วงโควิดนี้จะต้องทำก็คือจะต้องมีเอกสารต่างๆขึ้นอยู่กับว่าเรากักตัวฟรีหรือว่าเราจ่ายค่ากักตัวเอง เอกสารจะต่างกันนิดหน่อย ถ้าเป็นกักตัวฟรีก็คือเราต้องมีใบรับรองกักตัวฟรีจากสายการบินซึ่งเป็นสายการบินบางอันที่อย่างเช่นการบินไทยหรือลุฟท์ฮันซ่าที่สถานทูตเขาประกาศใน Facebook ของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจ่ายค่ากักตัวเองก็คือตั๋วเครื่องบินขากลับของเราแล้วก็ ใบจองโรงแรม ASQ หรือ ALQ ที่เราจ่ายเงินไปแล้ว ขั้นตอนการลงทะเบียนจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอน 1. เข้าไปลงทะเบียนก่อนค่ะก็เว็บไซต์ coethailand.mfa.go.th นะครับ เข้าไปลงทะเบียนก่อนต้นทางจากประเทศอะไรให้ลงประเทศนั้นนะคะเช่นฝรั่งเศสเดินทางโดยลุฟท์ฮันซ่าไปต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีให้เลือกต้นทางเป็นฝรั่งเศส คือต้นทางคือประเทศที่เราขึ้นเครื่องนะไม่ใช่ประเทศที่ต่อเครื่องนะขึ้นเครื่องเรื่องจะไปเข้าที่สถานทูตไทยที่ฝรั่งเศส เลือกประเทศไหนก็จะไปเข้าที่สถานทูตไทยประเทศนั้นหลังจากลงทะเบียนเสร็จจะได้รหัสมา ให้คอยเข้าไปดูอีก 2-3 วันว่าได้รับอนุมัตินะไหมตรงช่องตรวจสอบผลครับจะได้เป็นรหัส6หลักมานะ ก็คือเราต้องทำ2ครั้งอ่ะครั้งแรกคือลงทะเบียนเฉยๆแล้วก็ได้รับรหัส6หลัก อาจจะอัปโหลดพาสปอร์ตไปด้วย แล้วก็ครั้งที่2คือต้องอัปโหลดที่เหลืออย่างเช่นไอ้ที่บอกว่าใบรับรองกักตัวฟรีหรือว่าใบเสร็จจ่ายค่าโรงแรม ASQ หรือแล้วก็ตั๋วเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย เมื่อได้รับอนุมัติจะขึ้นว่าให้อัปโหลดเอกสารยืนยันการเดินทางขั้นตอนนี้โปรดระวังกรอกข้อมูลวันที่เดินทางและเลข flight ทุก sector ถ้ามีต่อเครื่องตรงที่อัปโหลดรูปต้องส่งคือตั๋วเดินทางทุก sector ที่เข้าไทย ก็คือตั๋วเครื่องบินตามปกติ ใบยืนยันสิทธิ์ได้กักตัว SQ กับรัฐบาล State Quarantine นะ จากสายการบินคือเราจะต้องขอจากสายการบินมาด้วยนะ สายการบินที่เขาอนุญาตว่าจะบินกับเจ้านี้ในวันที่เท่านี้เท่านี้ซึ่งโควต้าจำกัดได้แค่อาทิตย์ละครั้งเนี่ย ซื้อกับเขาแล้วก็ต้องขอใบยืนยันสิทธิ์กักตัว SQ ด้วย ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะโหลดได้แค่รูปเดียวเราต้องเอาเอกสารทั้งสองอันทำให้เป็นรูปเดียวนะคะ แล้วกดลูกศรเพื่ออัปโหลดรูป หลังจากนั้นถัดลงมาใครเข้า SQ ก็คือกักตัวฟรีไม่ต้องติ๊กตรงช่องข้างล่างเพราะอันนั้นสำหรับจ่ายค่ากักตัวเอง ASQ ค่ะ ให้ปล่อยว่างไว้สำหรับ SQ นะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะสรุปว่าถ้ากักตัวฟรีก็อัปโหลดรูปไปแล้วก็ไม่ต้องติ๊กอะไรทั้งสิ้นถ้าจ่ายค่ากักตัวเองใน ASQ ถึงจะต้องติ๊ก แต่ถ้าผิดพลาดอะไรไม่ต้องห่วงนะครับก็คือหาทางติดต่อสถานทูตจะโทรไปหรือจะส่งข้อความไปก็แล้วแต่ก็ให้เขาแก้ให้ ทีนี้ก็รออนุมัติรอบ2นะคะ คอยเข้าไปกดดูตรงตรวจสอบผลถ้าได้รับอนุมัติก็จะได้ใบ COE มาค่ะ เราผิดมาหลายรอบมากเกรงใจเจ้าหน้าที่สถานทูตสุดๆจริงๆรอบแรกกว่าจะทำได้สถานทูตต้องให้แก้โหลดใหม่หลายรอบหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราใช้แอป Line Camera เอารูปทั้ง2อันมารวมกันค่ะอ๋อยังมีบอกอีกว่าใช้แอปอะไรนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับของเราสถานทูตในวอร์ซอโปแลนด์บอกว่าถ้ารวมไม่ได้ให้เอาใบรับรองจากสายการบินไปอัปโหลดใน ASQ ค่ะถ้ารวมไฟล์ไม่เป็นก็เอาไปอัปโหลดอีกช่องหนึ่งส่วนตั๋วเครื่องบินให้อัปโหลดในช่องตั๋วค่ะ ทำครั้งแรกอัพไปแต่ตั๋วเพราะมันแนบได้รูปเดียวผลไม่อนุมัติสถานทูตให้ไปลงทะเบียนใหม่2วันได้ใบ COE มาแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไรครับทำผิดก็แก้ได้ไม่ใช่ทำผิดแล้วเขาไม่ให้กลับบ้านหรืออะไรเงี้ยนะลงทะเบียนได้รหัส1วันอัปโหลดแนบเอกสารอีก1วันรวม2วันอนุมัติคืออย่างนี้ครับ เวลาเขาดูอ่ะเขาก็ใช้คนดูใช่ไหมเขาไม่ได้เอาระบบมาตรวจหรืออะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าผิดอะไรไปเนี่ยคือเขาก็อย่างมากเขาก็บอกให้มาแก้หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะดูก็ครบอะไรเงี้ยนะเขาก็ให้ผ่านมันก็แล้วแต่แต่ละที่ก็ต่างกัน มีคนบอกว่าไม่ต้องรวมรูปก็ได้ค่ะใบยืนยัน SQ ที่กักตัวฟรีแทรกลงในช่องพาสปอร์ตได้ แต่มีคนบอกอีกว่าที่ฝรั่งเศสเขาไม่ให้รวมอะค่ะหมายถึงแทรกในช่องพาสปอร์ตไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเขาให้รวมรูปตรงช่องพาสปอร์ตจะเป็นส่วนแรกที่ลงทะเบียน พอถึงขั้นตอนยืนยันการเดินทางมันไม่มีหน้าที่ให้ใส่พาสปอร์ตแล้ว ยกเว้นเข้าไปแก้ข้อมูลซึ่งสถานทูตไทยที่ฝรั่งเศสไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนั้นเขาให้รวมรูปส่วนยืนยันการเดินทางค่ะหรืออาจจะแนะนำคนละแบบก็ได้มั้งคะเอาเป็นว่าทำไปครับมันจะยุ่งๆนิดนึงแต่ทำครั้งเดียวใช่ไหมล่ะ รอบหน้าทำมาคงไม่ได้ทำแล้วเอาเป็นว่าตัดมาเลย กว่าจะได้ลำบากมากค่ะนี่เราขนาดเราจะกลับประเทศตัวเองนะคะ <laughs> ใช่ครับ คนไทยกลับประเทศตัวเองในเวลานี้ลำบากมากๆแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ้าแล้วเราอยากจะรับนักท่องเที่ยวเนาะแล้วลำบากขนาดนี้แล้วนักท่องเที่ยวเขาจะทำรู้เรื่องหรือ ก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรที่อยากจะแชร์นะครับก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ